จิ้งหรีดครับ ตั้งกระทะใส่ ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ <coughs> แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำสักนิดนึงให้คั่วแบบบ่ต้องใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่จิ้งหรีดลงไปครับ อันนี้ผู้ใดสนใจจิ้งหรีดก็ ถุงละหนึ่งกิโลนะครับนะครับ แช่เย็นแช่แข็งมาเรียบร้อยพร้อมคั่วปรุงรับประทานครับ ครับแล้วก็คนให้ ความร้อนมันกระจายนะครับ ให้เกลือให้ กลิ่นตะข่าตะไคร้มันเข้านะครับ คือคั่วแบบนี้คือสำหรับคนบ่มักน้ำมันนะครับก็ใส่น้ำเอานะครับ จิ้งหรีดนี้เป็นจิ้งหรีดไข่ครับ ไข่ทุกตัวเลยเขาจับตอนไข่ครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวเอ้ยผู้ใดมัก เค็มผู้ใดมักหวานก็เติมเองได้ครับแต่ตะไคร้ใบมะกรูดมันจะดับ เพิ่ม กลิ่นหอมครับดับกลิ่นคาวนะครับ บางคนก็ทอดก็ได้ครับแล้วแต่มัก ได้คือกันเบิดครับ แซ่บคือกันครับ เพราะวัตถุดิบมันสดครับถ้าวัตถุดิบมันสดมัน ได้คุณภาพมันก็สิแซ่บครับ กะคั่วให้มันแห้งนะครับถ้าโตจิ้งหรีดเริ่มแห้งกระทะเริ่มแห้งแสดงว่า ใช้ได้แล้วครับหรือบางคนจะชอบเปียกๆกะแล้วแต่ครับ ครับกระทะเริ่มสิแห้งแล้วครับแสดงว่า ใกล้จะได้ครับ อาจจะ ไฟอ่อนนิดนึงครับครับจิ้งหรีดก็จะถุงประมาณนี้ครับหนึ่งกิโลนะครับที่ เขาแพ็คมาเรียบร้อยครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้เลยครับจิ้งหรีดครับ ครับ <coughs> ก็เริ่มใกล้สิได้แล้วครับ คั่วจิ้งหรีดของเรามื้อนี้ ครับถ้ากระทะ มันเริ่มแห้งมันก็สิทำให้จิ้งหรีดมันหอมครับแต่ถ้าเราปล่อยให้เปียกๆมันสิบ่แซ่บครับ จิ้งหรีดนี่ไข่ทุกโตเลยครับเวลาเขาเก็บเขาเก็บ เก็บช่วงที่มันวางไข่ครับ ตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ จิ้งหรีดคั่ว คั่วจิ้งหรีดพร้อมรับประทานได้เรียบร้อยครับ ไข่ทุกตัวครับ ไข่เต็มท้องทุกตัวครับ มีโปรตีนสูงนะครับ จิ้งหรีด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ